Kort, lang, kort. ทุกคน
ทุกคนถึงเวลาเดินทางกลับบ้านเราเมืองไทย กำลัง เก็บกระเป๋าจ้าทุกคน พร้อมเดินทางเนาะ วันนี้ขึ้นเครื่องตอนจริงๆแล้วอ่ะเครื่องน่ะ บ่ายสอง 14:15 แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 14:30 ทุกคนก็เลย เราก็กำลังจะออกเนาะนั่นแหละกว่าจะไปถึงออรันดาก็ประมาณ 30-35 นาทีประมาณนั้นทุกคนเพราะว่าเราอยู่ถือว่าอยู่ใกล้นะ ไม่ไกลเท่าไหร่ทุกคน ทุกคนพร้อมเดินทางแล้วไปด้วยกันเนาะกลับบ้านเราเมืองไทย นั่นแหละ ดีใจไหม
ใช่ครับ
<laughs> โอเคจ้ะ
ทุกคนลองกลัวลอง
อะไรกลัว
<laughs> มันจะช่วยมาสิ มาสิ มันฮัลโหลวะ
อ่ะ
Du måste
อันนั้นเขาไม่ได้เรียกช่วย
Igen, gör det igen. Alltså taskig.
Fronten där.
<laughs> ทุกคนเครื่องบินนี้เป็นโรงแรมนะ ใกล้สนามบิน ออรันดา ออรันดา นี่เป็นโรงแรม
Coolt hotell, café, restaurang.
เป็นกาแฟ เป็นร้านอาหาร ดูท้องฟ้าวันนี้ เป็นยังไงนะ
Du gjorde ringa mig.
Jag får se kolla på det.
Så jag skönt bara, pappa, de har gått igen! <laughs>
เอา เล่นนะน่ะ เล่นทุกคน ไม่อะไรหรอกเล่น นู่นน่ะ เออคักเน่จ้ะ นั่นเดี๋ยวมันจะตกลูกใส่ได้ใส่เลย
Jag så på dem.
ไม่เป็นไร
Jag sa att jag tar ut dem. Jag sa att jag inte skulle ha dem. Jag sa att
<laughs> ไปไปไป Vad sa du? <laughs> รอพ่อไปจอดรถ เราเอารถมาจอดที่ สนามบินเนาะทุกคนเลย
ทุกคนตอนนี้รอเครื่อง
ยังไม่รอเครื่อง Vi ska gå stämpla och sånt.
อ๋อค่ะ
อ่ะ
รอตรงนี้จะกินข้าวเที่ยง
นู้น เครื่องนู้นเราจะไป <laughs> นี่ น่าจะใช่ น่าจะใช่ เครื่องเรา
โอ้
เดี๋ยว
Man lämnar allt här.
Det finns vagn där borta. Jag kan ställa in.
เรานั่งกินอาหารนะ นิดนึง ก่อนจะเข้าไป stamp pass แล้วก็เข้าไปรอเครื่อง
Det är förrätt till den stora middagen på flyget.
กินไปแต่จะได้ไปเข้าห้องน้ำเลยไป กินอะไร
Vad var vi?
โหน่ากินนะเนี่ย
Klara samma.
เดอบีฟ
Ja.
นี่เป็นผัดเปรี้ยวหวานกับขนมปัง
อันนี้มันเปิดไม่ได้
รออาหารเช้า รออาหารเช้าบนเครื่อง เหมือนไข่เจียวเลย
Wait, you did go. นี่คืออะไร What it taste?
รับกระเป๋า รอรับกระเป๋า
Jag också gå fram. อยู่ที่โรงแรมครับ
ถึงโรงแรมแล้วทุกคน
View.
ถึงโรงแรมแล้ว
Här
<laughs> ห้องใหญ่เลยเนาะ
เอ้ยมัน nice ได้ขวดน้ำด้วย
อันนี้สองห้องสองเตียง ห้องใหญ่มากห้อง Family Room อะทุกคน โอ้เตียง เตียงใหญ่มากทุกคน
Jag trodde det var garderob först, men det var inte toaletten.
อ้าวเหรอ ห้องใหญ่ดี ดู
มีบ่อคอด้วย
เหรอ
Yes. Och vad är det här?
ถึงโรงแรมที่พักแล้วนะคะทุกคน ดูปลาคาร์ฟตัวเบ้อเริ่มเลย ดู ทุกคนทุกคนทุกคน ใหญ่เนาะโอ้เยอะไปลูกไป กินข้าวไป นี่บริเวณ โรงแรม
Låg inte banken här? Nej.
<laughs> เดินไปกินข้าวเช้า
ตอนนี้หาอะไรไปหาอะไรกิน
ถึงพัทยาแล้ว
ผัดไทย
Welcome to Thailand
ครับ
ถึงพัทยาแล้วเดินไปหาข้าวกิน
ครับ ทุกคน ถ้าทุกคนเห็นสี่คน อยากมาไทยทุกคนมา ให้เรา
อ๋อ
มา
มาให้เรา
ใช่ใช่ ถ้าทุกคนเห็นเราสี่คน อยากให้มากินข้าวด้วยกัน เออ ใครเจอเราก็เดี๋ยวมากินข้าวเช้าด้วยกันนะ
ครับ
ถึงพัทยาตอน10 โมงทุกคน อืม อ่ะเดิน ดูโรงแรมนี้ทุกคน อย่างสวยเลย โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ไปโรงแรม
อ๋อ
ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้น
ใหญ่เนาะ ใหญ่เนาะ แต่ว่าแพงมาก คือเราดูอ่ะ 80,000กว่าโครนนะ เออ80,000กว่าโครนนะ ไม่ไหวหรอกแพงเกิน ใครอยากไปนี้
Terminal 21
ใครอยากมาตรงนี้
ผม
<laughs> Terminal 21 พัทยาทุกคน <laughs>
Höger här.
Klocka?
10:30.
Ja. Det är öppet. ว่าจะมากินข้าว หิวข้าว <laughs>
ไปซิวอยู่ดูครับ
Fan vad det känns som flygplanet kom in så här nu så landar det.
ข้าว ข้าวทุกคน มื้อแรกอยากกินก๋วยเตี๋ยว สดร้อนๆทุกคน เพราะว่านอนไม่อิ่มเลยบนเครื่องอ่ะ
Tack så länge.
ทุลักทุเลมากคนเยอะ โอ้โห เหนื่อยเนาะ เหนื่อยแล้วหิวด้วยอ่ะ
อ้อนด้วย
เออ
Tre.
หิวข้าว
ครับข้าว
สองหนุ่มบอกว่าจะกินที่นี่ก็เลยต้องรอห้างเปิด
Yeah.
ห้างมันยังไม่เปิด ห้างมันเปิด 11 โมง
We want to go out and eat in breakfast time. We want to eat lunch.
ใช่ใช่
Yeah. <laughs>
ก็เลยนั่งรอนี่แหละ
ต้องนั่งรอ
And what do you think we want to eat?
เดี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะร้อนๆกินราดหน้าก็ได้
ครับ
กินอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ที่แบบมันร้อนๆอ่ะ
You know,
มันเหนื่อยในการเดินทางอ่ะ
you remember what I always eat first time every day time we go to Thailand? What I eat?
ก๋วยเตี๋ยว
Yeah, nej.
ข้าวมันไก่
Krapao.
กะเพรา
I always the first I dish I eat.
อ๋อ
<laughs>
กินอะไรดี อืม
ไม่เคยอยากกินก๋วยเตี๋ยว
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
อเล็กอยากกินราดหน้า
นะ
Nej, jag tror jag ska köra så jag brukar göra. Så jag
วอดโด
Krapao.
กะเพรา คุณค่ะ ปรุงครับ นิดหน่อยนะลูกไม่ต้องปรุงเยอะ คุณค่ะ ปรุงนิดเดียวนะลูกน้ำดู goดู go first พริก พริกเอาซ้ำขีดตามแมว เอาอีกนิดนึงก็ได้ลูก
อันนี้ของเหรอ
ครับ แล้วเอาน้ำตาลลูก ใส่นี่ได้ลูก ให้น้องใส่ด้วย ระวังหก เอาช้อนเลยลูก
ไม่ชอบช้อนอันนี้
หืม ได้
อันนี้ของแม่
เออ แม่ว่าจะเอาอันไม่เป็นไร
ไม่เอาได้ครับ
อ่ะ กินเป็นหรือเปล่าอ่ะ แบบเนี้ยเอา
ได้มันไม่มีแบบไส้ขาว
แม่ว่ามีอยู่นะ อะไรกินไปเถอะแค่นั้นน่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นอืดหมดแล้วรอแม่
อืม
ทางนั้นได้กะเพราทางนี้ได้ เส้นเล็ก น้ำตกหมู ขอกินก่อนนะทุกคนสดฮ้อนๆ
มาก่อน
จับจับนะ
เอาเลย
คนละค่ะ นั่ง นั่งไอ้รถโดยสาร
ครับ
Ja, så now ska jag flyga.
นี่ ก็เหนื่อยมาก
ไม่รู้กี่บาทนะ ไม่ได้ถามเขาด้วย เป็นไงอะ
Seven.
Only <laughs> Thailand only <laughs> เมืองนอกไม่ได้นั่งอย่างนี้นะแมท
อะไรนะ
อเล็ก สวีเดนสวีเดนนอร์เวย์ไม่ได้นั่งอย่างนี้นะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะเฮ้อ
ไม่ Man må egentlig sånn liggestikk,
อะ
Man har ikke belte, man har ingenting.
Det var länge sedan jag brukade den.
Ja, ja.
In ลูก in โอเค นี่คือโรงแรมที่เราอยู่นะทุกคน อายารา เดี๋ยวเข้าไปนี่ ระวังรถนะลูก ไป ฟุตฟุตอะไร ฟุต
Farlig, mamma.
ไป เดิน <sighs> หมดไปครึ่งวัน ยังไม่ได้นอนเลยทุกคนลงเครื่องมายังไม่ได้นอนเลย <laughs> ไปขอพักผ่อนก่อนนะทุกคน ขอพักผ่อนก่อน